อ่าสวัสดีครับครูหา
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่มาทำอะไรแต่เช้าครับเนี่ย
อ๋อมาหาครูหมอนะครับ
โอ้เฮ้ยเฮียโอ้เฮ้ยเฮีย
ตกใจสิท่าผมผอมลงใช่ไหม
ผอมบ้าผอมบอเลยล่ะ
อ้าวทำไม
นั่น แขนครูหา
อ้าวครูหมอพูดเองไม่ใช่เหรอ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เอาไปนะมันวิตามินซีก็กินแล้วมันก็จะได้ต่อต้านแบบพวกหวัดพวกอะไรพวกนี้ได้เข้าใจไหม ร่างกายขาดวิตามินซีเนี่ย
ค่ะ
มีขาดอย่างอื่นเลยได้ไหม โอเคนะไปไปไป โอ้โอ้ เข้ามาเถอะจ้าเดี๋ยวประตูพัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กูหาสวัสดี
เอ๊ะทำไมต้องล็อกห้องล็อกอะไรด้วยอ่ะ
ไม่ได้ล็อกหรอกประตูมันจะขยับยากหน่อยมีอะไรปรึกษาคุณหมอได้ครับครูหา
มีปัญหาครับ
มีปัญหาก็ทายมา
ปลาอะไรยาวยาว
ปลาวาน
ปลาช่อนวางต่อต่อกัน
ยาวกว่าปลาวานอีกเหรอ
ยาวกว่า
หยอกเล่นมีปัญหาอะไรครูหา
คือมันไม่รู้เป็นไรนะเดินขึ้นบันไดลงบันไดกินข้าวอาบน้ำไม่ว่าจะทำอะไรมันเหนื่อยเหมือนจะตายอ่ะ
ขนาดนั้นเลยครับในในครูหายังขยับตัวที่มันยัง โอ้โหแค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอ
นี่ก็พริบตายังเหนื่อย
ปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นจากตัวครูหานั่นแหละครับ
จริง
น้ำหนักมันเยอะไป
เออผมก็ว่างั้นน่ะ
มันต้องลดน้ำหนักครูหา
มันต้องทำไงฮะต้อง
ทำยังไงก็ได้ให้น้ำหนักเราลงอ่ะตอนนี้ครูหาน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยกว่า
โอ้ยเยอะไปลดน้ำหนักครูหาเชื่อผมถ้าลดน้ำหนักนะอาการปวดเข่าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวทำอะไรเหนื่อยง่ายมันก็จะเบาลง
เออ ลดน้ำหนักเหรอ
ยิ้มทำไมล่ะครับนั่น เออ ยานี่นะพยาบาลจัดให้ไม่รู้กี่รอบไอ้ครูหา
โอ้ย ครับ
เป็นยังไงบ้างครับครูหา
มีที่ชั่งน้ำหนักไหมครับเนี่ย
นู่นครับครูหาอยู่นู่นเลยครับ
เหรอโอ้ยโอ้ย โอ้ ลดไปห้าขีด
เอ้ยไอ้ไอ้ครูหาครูหาไอ้ครูหาครูหาครับค่อยๆลงก่อนลงก่อนครูหาครูหา
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอ้ย
โอ้
โอ้ยครูหา
ย
อะไรของครูหาเนี่ย
โอ้ย
ครูหาครูหาไปทำอะไรมาครับเนี่ย
ผมลดน้ำหนักไงครับ
รู้แล้วแล้วครูหาไปทำยังไงจนเป็นลมขนาดนี้
ผมกินยาลดแล้วก็ดูดไขมัน
โอ้ยครูหาครูหาไปทำแบบนั้นทำไมครับเราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองไม่ต้องไปพึ่งเอฟเฟกต์ไม่ต้องไปพึ่งยาไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น
ผมต้องทำไงครับ
ครูหาฟังผมนะครับ
น้ำหนักถึงจะลด
การลดน้ำหนักนะครับมันสามารถทำได้ด้วยสองมือของเราเอง
ว่าอะไรนะ
การลดน้ำหนักเนี่ยมันสามารถลดได้จากสองมือของเราเองครับ
จริงหรือ
จริงสิครับ
สองมือเรา
สองมือของเราเนี่ยแหละ
ลดได้ด้วยสองมือของเรา
ถูกต้องครับ
โอ้โห ลงสักทีน้ำหนักเรา เฮ้ย
อ่าสวัสดีครับครูหา
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่มาทำอะไรแต่เช้าครับเนี่ย
อ๋อมาหาครูหมอนะครับ
โอ้เฮ้ยเฮียโอ้เฮ้ยเฮีย
ตกใจสิท่าผมผอมลงใช่ไหม
ผอมบ้าผอมบอเลยล่ะ
อ้าวทำไม
นั่น แขนครูหา
อ้าวครูหมอพูดเองไม่ใช่เหรอ
ผมบอกครูหาว่าอะไรครับ
เอ้า ก็ครูหมอพูดเองไม่ใช่เหรอครับว่าน้ำหนักลดได้ด้วยสองมือเราเนี่ย
ครูหาก็เลย
ตัดแขนทิ้งเลย
จะบ้าหรือไงล่ะครูหา
นี่สองข้างเกือบยี่สิบโลนะครับเนี่ย
อืมมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
เอา
ดีนะบอกให้ด้วยสองมือเรา
เออ
ถ้าผมบอกว่าลดน้ำหนักด้วยลำแข้งของเราเอง
เอ้าก็น่าจะหนักกว่าแขนนะ
โอ้กูว่าแล้วเชียว
วันน่าจะลงอีกประมาณสี่สิบอะ
โอ้ยครูหา
เฮ้ยขอบคุณมากที่แนะนำมาเนี่ย
ขอบคุณบ้าบออะไรล่ะไอ้สองมือเราไม่ถึงว่าให้ครูหาเนี่ยออกกำลังกายด้วยตัวเองไปยกเวทยกอะไรพวกนี้นี่
อ๋อไม่ใช่เอาแขนออกเหรอ
คนบ้าที่ไหนตัดแขนตัวเองลดน้ำหนัก
เอ้าเผื่อมันจะงอกใหม่เหมือนหางจิ้งจกอะ
อืมครูหาก็พูดไปเรื่อยไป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 ออกไปเลย
แขนก็ไม่มี ยังจะแบบใส่อารมณ์
ก็มันควรทำหรือเปล่าล่ะ
คุยกันดีๆก็ได้ครูหมอ
คุณเปิดประตูออกจากห้องผมไป
เอ้าแล้วผมจะเอามือไหนเปิดล่ะ
เออเดี๋ยวเปิดให้ก็ได้ไป ออกไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเองลองพยายามดู
อ่ะเอาดิ มันได้ไหมล่ะ
ถ้าได้ผมจะมองเหรอครับ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า